สวัสดีทุกคน วันนี้เรากำลังจะไป Port Stephens กัน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบขับรถไปสองชั่วโมงครึ่ง เป็นอีกเมืองหนึ่งก็เป็นธรรมชาติ แต่ได้ยินว่าที่นั่นมีbushfire อยู่ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันทริปนี้เพิ่งได้รถ เบนขับรถเครียดมาก เพราะว่ารถมันติดแล้วก็ ทางยาก ดูดิทางมีการซ่อมแซมคือแบบ อ๋อ ไม่รู้วันนี้จะรอดหรือเปล่า
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high.
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จและขับรถมายาวนาน ครึ่งชั่วโมง ใช่ปะ
อืมสี่สี่สี่ห้านาที
อืมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า ถ้าไม่สวยนี่คือแบบ น้อยมากเลยนะ เพราะว่าระหว่างทางมาเนี่ย โคตรทรหดอะ <laughs> คือแบบเป็นทางแบบที่มีเรียกว่าอะไรอะเป็นโรงงานสองข้างทางเว้ย แล้วตอนแรกก็คิดว่าแบบมาผิดทางหรือเปล่า แต่ก็มาอย่างโดย มาถึงโดยปลอดภัย เขาบอกว่าเราต้องเดินไปสิบห้านาที ถึงจะ
แต่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนี่ย
เออ ถึงจะถึงน้ำตก แต่ว่าเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ ไปดูกันดีกว่าว่ายังไง
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul.
ขนาดท็อปมีแค่นี้แล้วข้างหน้ามีอะไรวะหรือเปล่าวะหรือไม่เกี่ยว
ไม่แน่วะ และนี่คือน้ำตกทั้งหมดที่เราเห็น หมดแล้วค่ะ เฮ้ยแต่มุมนี้สวยอ่ะ
เดี๋ยวมองมองเฉยๆว่าสวย
เออ ถ่ายคือแบบถ้ามาก็คือถ่ายมุมนี้ไปหลอกชาวบ้านอะแล้วก็ <laughs> เฮ้ยทำไมเรารีวิวแย่จังวะ
You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul.
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ Morisset ซึ่งข้างหลังนี่ คือ Morisset Hospital มันเป็นโรงพยาบาลบ้า
<laughs> ดูน้องโจ้
มาที่นี่ใช่ไหม
มาดูน้องโจ้
มาดูจิงโจ้
มาหาน้องโจ้โจ้
เนี่ย ขี้จิงโจ้เต็มพื้นเลย ที่ทุกคนเขาพูดกันว่า ออสเตรเลีย <laughs> จิงโจ้เดินเดินเยอะเหมือนหมาเดินที่ไทย คนโกหกอ่ะ คือแบบ คือต้องมาไกลมากนี่มาจากซิดนีย์ประมาณกี่ชั่วโมง ขับรถมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อมาดูจิงโจ้
เห็นจิงโจ้ไหมครับ จิงโจ้
To my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ทะเลทราย นี่เห็นไหมมีทะเลและทราย
คิดว่าทะเลทราย
<laughs> เดี๋ยวดูว่าเราจะทำอะไรกัน อาจจะเล่นทะเลขี่อูฐหรือว่าเล่น sand dune <laughs> กำลังคิดว่ากำลังจะจะขี่อูฐกัน sand dune เคยเล่นแล้ว อูฐตัวใหญ่มาก
You bring me comfort to
แบบโชคดีมากที่มาวันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่า เนี่ยเห็นป่ะคืออูฐออกออกทีนี่คือแบบออกทางแนวใช่ไหมเขาบอกว่าจะแบบออกแค่สำหรับ big group booking ถ้าสมมติมาวันแบบวันหยุด public holiday หรือวันเสาร์อาทิตย์เฮ้ยตอนนี้คือแมลงวันเยอะมาก แต่ว่าวันเนี้ยเป็นวันธรรมดา คนก็เลยน้อยมาก เคยเราเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งนึงแต่ไม่ได้มาขี่อูฐนะมาวันเสาร์อาทิตย์คือคนเยอะแบบมหาศาลอะ
You bring me comfort to my You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul.
หมดแล้ว Port Stephens ทริปนี้ บ๊ายบาย
Bring me comfort to my soul. Give me such a high.